เหรียญ XRP ที่พุ่งๆอยู่ตอนนี้มันคือเหรียญอะไรกันนะ เหรียญ XRP หรือ Ripple เป็นเหรียญที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยมีจุดประสงค์ในการใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนทำงานร่วมกับธนาคาร เพื่อทำให้การโอนเงินระหว่างประเทศเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น ไวขึ้น และประหยัดค่าใช้จ่ายในการทำธุรกรรมให้น้อยลงค่ะ สมมติว่าถ้าคุณทำงานที่เยอรมนีแล้วคุณต้องการส่งเงินมาให้ครอบครัวที่ไทยโดยการโอนเงินกับธนาคารด้วยวิธีดั้งเดิม นั่นก็คือการใช้ Swift Code ขั้นตอนในการโอนเงินกับธนาคารต้องใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า วันเลยทีเดียว และต้องเสียค่าธรรมเนียมที่ค่อนข้างแพงให้กับธนาคารอีกด้วยเนื่องจากต้องผ่านหลายตัวกลาง ในขณะที่ XRP สามารถลดขั้นตอนในการโอนเงินโดยการทำให้ตัวเองเป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนค่าเงินจากยูโรเป็น XRP แล้วก็เป็นไทยบาทเลยทำให้การโอนเงินนั้นง่ายและเร็วราวกับส่งอีเมล มากกว่านั้นยังทำให้ประหยัดค่าทำธุรกรรมอีกด้วย ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมีธนาคารมากกว่าร้อยแห่งทั่วโลกเลยนะคะที่ใช้ XRP เป็นตัวกลาง อย่างไรก็ตาม Ripple Labs หรือบริษัทที่สร้างเหรียญ XRP ขึ้นมาเนี่ยก็ยังคงมีคดีฟ้องร้องกับทางกลตสหรัฐนะคะ โดยทางกลตเนี่ยอ้างว่า XRP เป็นหลักทรัพย์ที่ไม่ได้ลงทะเบียน ดังนั้นเคสเนี้ยจึงส่งผลเป็นอย่างมากเลยค่ะต่อความไม่แน่นอนของอนาคตเหรียญ XRP ในตลาดสหรัฐค่ะ และนี่ก็เป็น background คร่าวๆของ XRP ที่เรานำมาแชร์กันวันนี้นะคะ ขอทิ้งท้ายนิดนึงว่า Bitazza ขอแนะนำให้ทุกคนเรียนรู้เรื่องสินทรัพย์ดิจิทัลก่อนลงทุนเสมอ กดติดตามเพื่อเรียนรู้และอัปเดตข่าวสารไปกับ Bitazza หรืออยากให้เราทำคอนเทนต์ในหัวข้อไหนก็คอมเมนต์บอกเราได้เลยคริปโตเคอเรนซีมีความเสี่ยงสูงท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวนโปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้